เสียงลากโซ่หน้าบ้าน คืนนั้นฝนตกเซาๆ น้ำฝนสาดใส่หน้าต่างกระจกทำให้เกิดเสียงเคาะเบาๆ แก้วนั่งจิบชาร้อนอยู่ในห้องนั่งเล่น แสงไฟหลอดเดียวส่องลงมาทำให้เงาของเธอยาวเหยียดไปตามพื้น บ้านหลังเก่าที่เธออยู่คนเดียวมานานกว่าสิบปีแล้ว ตั้งแต่สามีเสียชีวิตไป เวลาเกือบจะถึงเที่ยงคืน แก้วกำลังจะลุกไปนอน ทันใดนั้นเธอก็ได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากข้างนอก เสียงโลหะเสียดสีกับพื้นถนน เหมือนมีใครลากของหนักๆ ข้ามหน้าบ้าน แรกๆ เธอคิดว่าเป็นเสียงรถยนต์ที่มีชิ้นส่วนหลุดลากอยู่ใต้ท้องรถ แต่เสียงนั้นช้าเกินไป เป็นจังหวะ เหมือนใครเดินขณะลากของหนักตามไปด้วย เสียงนั้นเริ่มจากทางด้านซ้ายของถนน ค่อยๆเคลื่อนมาทางขวา ผ่านหน้าบ้านเธอ แล้วก็หายไปในความมืด แก้วลุกขึ้นเดินไปแอบมองจากหน้าต่าง แต่นอกจากแสงไฟส่องถนนแล้ว เธอไม่เห็นอะไรเลย แปลกจัง เธอพึมพำ เสียงอะไรกัน คืนต่อมา เสียงเดิมก็มาอีก ตอนเวลาเดิม ราวกับมีใครมาเดินผ่านหน้าบ้านเธอในเวลาที่แน่นอน ย่าแก้วอดใจไม่ไหว เธอเดินออกไปที่ระเบียงหน้าบ้าน ส่องแสงไฟฉายไปตามถนน ใครอยู่ที่นั่น เธอตะโกนถาม เสียงลากของหนักหยุดลง ความเงียบกลับครอบงำ มีแต่เสียงจิ้งหรีดร้องอยู่ไกลๆ และเสียงใบไม้ไหวในลม แต่เมื่อเธอกลับเข้าบ้าน เสียงนั้นก็กลับมาอีกครั้ง ครั้งนี้เสียงดังกว่าเดิม เหมือนมีใครลากโซ่เหล็กขนาดใหญ่ ข้อต่อของโซ่กระทบกับพื้นหินจนเกิดเสียงแสง แก้วรู้สึกขนลุกซู่ขึ้นมา เธอคิดถึงเรื่องที่แม่เล่าให้ฟังตอนเด็กๆ เรื่องของคนที่ตายอย่างอนาถจะกลับมาหลอกหลอนคนเป็น วันต่อมาแก้วไปหาป้าสมใส เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ที่สุด เล่าเรื่องเสียงประหลาดในตอนกลางคืนให้ฟัง ป้าเคยได้ยินเสียงแบบนั้นไหม แก้วถาม ป้าสมใสหน้าเสีย ได้ยินสิ ได้ยินมาสามคืนแล้ว ตอนแรกคิดว่าเป็นเสียงรถ แต่มันผิดปกติ เสียงนั้นมันเหมือนโซ่ โซ่เหรอ อืม และป้าคิดว่าป้ารู้ว่าเป็นใคร ป้าสมใสก้มหน้าลง ป้าคิดว่าเป็นลุงประยุทธ์ แก้วนิ่งไป ลุงประยุทธ์เป็นชายชราที่เสียชีวิตไปเมื่อห้าสิบปีก่อน เขาถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์ และถูกประหารด้วยการมัดโซ่เหล็กใส่คอ แล้วลากไปข้างหลังรถจนเสียชีวิตอย่างเจ็บปวด แต่ทำไมลุงประยุทธ์ถึงต้องกลับมา แก้วถาม ป้าสมใสมองไปที่ท้องฟ้า เพราะคนที่ทรยศเขายังไม่ตาย คนที่แจ้งให้เจ้าหน้าที่มาจับเขายังอยู่ ใครเหรอ พ่อของเธอเองไง ลุงเสงี่ยม แก้วรู้สึกเหมือนโลกหมุนไป พ่อของเธอ ลุงเสงี่ยม เป็นคนที่ทุกคนในหมู่บ้านเคารพ เป็นผู้ใหญ่บ้านที่ซื่อสัตย์ เป็นไปได้หรือที่เขาจะทำเรื่องแบบนั้น ป้าพูดจริงเหรอ ป้าสมใสพยักหน้า จริงสิ ตอนนั้นป้าเห็นเอง ลุงเสงี่ยมไปหาเจ้าหน้าที่ บอกว่าลุงประยุทธ์เป็นคอมมิวนิสต์ มีหลักฐานซ่อนอยู่ในบ้าน แล้วจริงไหม ลุงประยุทธ์เป็นคอมมิวนิสต์จริงไหม ไม่รู้สิ แต่รู้ว่าลุงประยุทธ์กับพ่อของเธอทะเลาะกันเรื่องเงิน ลุงประยุทธ์ให้พ่อของเธอยืมเงินไปเยอะ แต่ไม่ยอมคืน แก้วกลับบ้านด้วยใจที่วุ่นวาย เธอไม่อยากเชื่อว่าพ่อของเธอจะทำแบบนั้น แต่เรื่องเล่าของป้าสมใสฟังดูจริงใจ คืนนั้นแก้วนั่งรอฟังเสียงลากโซ่ และเมื่อเสียงนั้นมาถึง เธอก็ได้ยินชัดเจนว่าเสียงนั้นหยุดอยู่หน้าบ้านของพ่อเธอ ที่อยู่ห่างจากบ้านเธอแค่สองหลัง เสียงลากโซ่ดังขึ้น เหมือนมีใครเดินวนไปมาอยู่หน้าบ้าน และเธอได้ยินเสียงใครคนหนึ่งเรียกชื่อพ่อเธอเบาๆ เสงี่ยม เสงี่ยม เสียงนั้นแหบแห้ง เหมือนคนที่ถูกบีบคอจนพูดไม่ออก วันรุ่งขึ้น ย่าแก้วตัดสินใจไปหาพ่อที่บ้าน ลุงเสงี่ยมอายุเจ็ดสิบปีแล้ว ผมหงอกขาว ใบหน้าย่นเหี่ยว แต่ดวงตายังคมกริบ เขานั่งอยู่บนเก้าอี้ไผ่หน้าบ้าน พ่อ เมื่อคืนได้ยินเสียงอะไรไหม แก้วถาม ลุงเสงี่ยมมองลูกสาวด้วยสายตาแปลกๆ เสียงอะไร เสียงลากโซ่ เสียงแปลกๆ ตอนกลางคืน พ่อเธอนิ่งไปครู่หนึ่ง แล้วส่ายหน้า ไม่ได้ยิน แต่แก้วสังเกตว่าพ่อเธอดูกังวล มือที่ถือแก้วน้ำชาสั่นเล็กน้อย พ่อ ป้าสมใสเล่าให้ฟังเรื่องลุงประยุทธ์ เรื่องที่เขาถูกประหารเมื่อห้าสิบปีก่อน ลุงเสงี่ยมหน้าซีดลง เรื่องเก่าแล้ว อย่าไปคิดมาก แต่ป้าสมใสพูดว่าพ่อเป็นคนแจ้งให้เจ้าหน้าที่จริงไหม ความเงียบปกคลุมไปทั่ว พ่อเธอมองลงที่พื้น พ่อทำไปเพื่อหมู่บ้าน เขาพูดเสียงเบา ลุงประยุทธ์เป็นคอมมิวนิสต์จริง เขาพยายามชักชวนคนในหมู่บ้านให้เข้าร่วม แต่ว่าพ่อกับลุงประยุทธ์ทะเลาะกันเรื่องเงินจริงไหม ลุงเสงี่ยมงุนงง ใครเล่าให้ฟัง ป้าสมใสค่ะ พ่อเธอถอนหายใจยาว จริง พ่อกับลุงประยุทธ์ทะเลาะกันเรื่องเงิน แต่นั่นไม่ใช่เหตุผลที่พ่อแจ้ง พ่อแจ้งเพราะเขาเป็นอันตรายต่อชาติ แล้วเงินที่พ่อยืมล่ะ คืนให้แล้วหรือยัง ใบหน้าของพ่อเธอเปลี่ยนไป เขาตายแล้ว ใครจะคืนให้ แก้วรู้สึกหัวใจเต้นแรง แล้วเมื่อคืนนี้ พ่อได้ยินเสียงเรียกชื่อไหม ไม่ได้ยิน พ่อเธอตอบเร็ว อย่าไปเชื่อเรื่องผีผีสางสาง แต่ตอนกลางคืนนั้น เสียงลากโซ่กลับมาอีก และครั้งนี้ดังกว่าเดิม แก้วเห็นพ่อเธอลุกขึ้นมากลางดึก เดินไปมาในบ้าน เธอได้ยินเขาพึมพำอะไรบางอย่าง ไปซะ ไปซะ อย่ามากวนข้า เช้าวันต่อมา แก้วไปหาป้าสมใสอีกครั้ง ถามเรื่องรายละเอียดเพิ่มเติม ป้าค่ะ ลุงประยุทธ์ตายอย่างไรบ้าง ป้าสมใสส่ายหน้า โหดร้ายมาก เขาถูกมัดโซ่เหล็กใส่คอ แล้วให้รถลากไปตามถนนสายนี้เลย ตั้งแต่หัวหมู่บ้านไปจนถึงท้ายหมู่บ้าน ถนนสายนี้ที่อยู่หน้าบ้านพ่อเหรอ ใช่ ถนนสายเดียวกัน และป้าได้ยินว่าตอนลุงประยุทธ์กำลังจะตาย เขาสาปแช่งพ่อของเธอ พูดว่าจะกลับมาเอาคืน สาปแช่งยังไง เขาพูดว่าจะกลับมาลากพ่อของเธอไปเหมือนที่เขาถูกลาก และจะทำให้พ่อของเธอตายอย่างเจ็บปวดเหมือนเขา แก้วกลับบ้านด้วยความหวาดกลัว เธอเริ่มเชื่อว่าเสียงลากโซ่นั้นเป็นวิญญาณของลุงประยุทธ์จริงๆ คืนนั้นเธอแอบไปมองที่บ้านพ่อ และเห็นสิ่งที่ทำให้เธอขนลุกในแสงไฟส่องถนน เธอเห็นเงาของคนร่างหนึ่งยืนอยู่หน้าบ้านพ่อ ร่างนั้นสูงและผอม มีโซ่ยาวๆ ลากไปตามพื้น และเธอได้ยินเสียงนั้นเรียกชื่อพ่อเธออีกครั้ง เสงี่ยม ได้เวลาแล้ว ได้เวลาชำระหนี้แล้ว ประตูบ้านพ่อเธอเปิดออก ลุงเสงี่ยมเดินออกมา ใบหน้าซีดเผือด ประยุทธ์ เรื่องมันผ่านไปแล้ว เราอย่ามาหาเรื่องกันเลย เสียงหัวเราะเย็นเฉียบดังขึ้น ผ่านไปหรอ งั้นเงินที่เจ้ายืมข้าไปละ เจ้าจ่ายคืนไหม ข้าไม่มี ข้าจน ถ้าไม่มีเงิน ก็เอาชีวิตมาชดใช้ เสียงโซ่ลากดังขึ้น ร่างของลุงประยุทธ์เคลื่อนเข้าไปใกล้พ่อเธอ แก้วอยากวิ่งออกไปช่วย แต่ขาเธอไม่ยอมขยับ เธอแค่ยืนมองด้วยความหวาดกลัว ข้าจะลากเจ้าไปตามถนนสายนี้ ให้เจ้าได้รู้ว่าข้าเจ็บปวดแค่ไหน ลุงประยุทธ์พูด ลุงเสงี่ยมล้มลงกับพื้น ช่วยด้วย ใครช่วยข้าด้วย แก้วไม่อาจอยู่เฉยได้อีกต่อไป เธอวิ่งออกไปจากที่ซ่อน ลุงประยุทธ์หยุดเถอะ ร่างของลุงประยุทธ์หันมามองเธอ ใบหน้าที่เคยอ่อนโยนกลายเป็นหน้าตาที่น่าสะพรึงกลัว ผิวหนังซีดเผือด ดวงตาลึกลงไป ที่คอมีรอยโซ่บาดลึกจนเห็นกระดูก เด็กน้อย เจ้าอย่าเข้ามายุ่ง นี่เป็นเรื่องระหว่างข้ากับพ่อของเจ้า แต่ลุงค่ะ การล้างแค้นแบบนี้มันผิด พ่อของหนูอาจจะทำผิดจริง แต่ลุงตายไปห้าสิบปีแล้ว ลุงควรจะไปสู่สุคติ ไม่ใช่กลับมาหลอกหลอนคนเป็น ลุงประยุทธ์หัวเราะเสียงแหบแห้ง สุคติงั้นหรือ ข้าจะไปสุคติได้ยังไง เมื่อข้าถูกฆ่าอย่างอนาถ ถูกหักหลังจากคนที่ข้าไว้ใจ พ่อเธอลุกขึ้นมา ยืนหลังลูกสาว แก้ว เจ้าอย่าเข้ามา อันตราย พ่อบอกความจริงให้ลุงประยุทธ์ฟังเถอะ ย่าแก้วหันไปหาพ่อ ทำไมพ่อถึงแจ้งลุงประยุทธ์ เพราะเงินจริงไหม ลุงเสงี่ยมนิ่งไปนาน แล้วพยักหน้าจริง ข้าทำเพราะเงิน ข้าไม่อยากคืน เสียงของลุงประยุทธ์ดังขึ้นจนหวั่นไหว ข้ารู้มาตลอด เจ้ายืมเงินไปแล้วไม่ยอมคืน พอข้าไปเรียกร้อง เจ้าก็หาข้ออ้างจับข้า ข้าเสียใจ ข้าเสียใจจริงๆ พ่อเธอหลั่งน้ำตา แต่ข้าหนุ่มเกินไป ข้าต้องการเงินจริงๆ แต่ข้าไม่คิดว่าเขาจะฆ่าเจ้า ไม่คิดหรือ เจ้ารู้ว่าเวลานั้นใครถูกจับในข้อหาคอมมิวนิสต์จะถูกฆ่า แก้วมองไปมาระหว่างพ่อกับวิญญาณของลุงประยุทธ์ เธอคิดหาทางออก ลุงคะ ถ้าลุงต้องการเงิน หนูยอมหาเงินมาคืนให้ หนูจะขายบ้าน ขายที่ดิน เอาเงินมาคืนให้ลุง ลุงประยุทธ์ส่ายหน้า สายไปแล้ว ข้าไม่ต้องการเงิน ข้าต้องการความยุติธรรม แล้วถ้าพ่อของหนูขอโทษ ขอโทษจริงๆ ลุงจะยกโทษให้ไหม ขอโทษอย่างเดียวพอหรือ ข้าตายอย่างทรมาน ร่างกายข้าถูกลากจนเนื้อหลุดจากกระดูก เจ็บปวดที่สุดในชีวิต พ่อเธอคุกเข่าลงยกมือไหว้ ประยุทธ์ ข้าขอโทษ ข้าขอโทษจริงๆ ข้าผิด ข้าเป็นคนเลว แต่ข้าขอร้องอย่าทำร้ายลูกข้า ข้าไม่ได้จะทำร้ายลูกเจ้า ข้าแค่จะทำร้ายเจ้าเท่านั้น แก้วคิดได้ ลุงคะ ถ้าลุงฆ่าพ่อของหนู ลุงก็จะกลายเป็นผีร้าย ลุงจะไม่สามารถไปพบภรรยาและลูกของลุงที่พบหน้าได้ ลุงประยุทธ์หยุดขยับภรรยาข้า ใช่ ป้าสำรวยตายไปสิบปีแล้ว ลูกสาวของลุงตายตอนเป็นเด็กด้วยโรคไข้ทรพิษ พวกเขาคงรอลุงอยู่ แต่ถ้าลุงฆ่าพ่อของหนู ลุงจะไปหาพวกเขาไม่ได้ น้ำตาวิญญาณไหลลงมา แต่ข้าโกรธมาก ข้าเจ็บปวดมาก หนูเข้าใจค่ะแต่การล้างแค้นไม่ได้ทำให้ความเจ็บปวดหายไป มันแค่ทำให้ลุงอยู่ในความเจ็บปวดต่อไป แก้วเดินเข้าไปใกล้ ลุงคะ หนูจะทำบุญให้ลุงทุกปี จะให้พ่อหนูมาขอโทษที่หลุมฝังศพของลุงทุกเดือน และหนูจะเล่าเรื่องราวให้คนในหมู่บ้านฟัง ให้พวกเขารู้ว่าลุงไม่ใช่คอมมิวนิสต์ ลุงเป็นเพียงคนดีที่ถูกหักหลัง ลุงประยุทธ์มองเธอนาน เจ้าจะทำจริงหรือ จริงค่ะ หนูสัญญา โซ่ในมือของลุงประยุทธ์ค่อยๆหายไป แต่ถ้าเจ้าผิดสัญญา ข้าจะกลับมา หนูจะไม่ผิดสัญญาค่ะ ลุงประยุทธ์หันไปมองพ่อเธอ เสงี่ยม ข้าไม่ฆ่าเจ้า แต่เจ้าต้องสำนึกผิดให้จริงๆ ต้องไปขอโทษที่หลุมฝังศพข้า และต้องบอกคนในหมู่บ้านว่าข้าไม่ได้ผิด พ่อเธอพยักหน้า ข้าจะทำ ข้าสัญญา ร่างของลุงประยุทธ์ค่อยๆ จางลง ข้าจะไปแล้ว จะไปหาภรรยาและลูกแล้ว ขอบใจที่ทำให้ข้าได้ระบายความโกรธ แสงสีขาวส่องลงมาจากท้องฟ้า ร่างของลุงประยุทธ์ลอยขึ้นไปในแสงนั้น ใบหน้าที่เคยเต็มไปด้วยความโกรธเปลี่ยนเป็นรอยยิ้มที่สงบ ลาก่อน เสียงของเขาดังมาจากไกล อย่าลืมสัญญา เมื่อแสงหายไป ทั้งพ่อลูกยืนอยู่กลางถนนเงียบๆ เสียงจิ้งหรีดร้องใสในคืนที่สงบ ไม่มีเสียงลากโซ่อีกต่อไป พ่อเธอหันมากอดลูกสาว ขอบใจลูกที่ช่วยพ่อ พ่อ พ่อต้องรักษาสัญญานะ แก้วพูด พ่อ พ่อจะทำ พ่อสัญญา วันต่อมาลุงเสงี่ยมไปที่สุสานเก่า ที่หลุมฝังศพของลุงประยุทธ์ เขาคุกเข่าลงยกมือไหว้ขอโทษ และเล่าความจริงให้คนในหมู่บ้านฟัง ว่าลุงประยุทธ์ไม่ได้เป็นคอมมิวนิสต์ แต่เป็นเพียงเหยื่อของความโลภของเขา แก้วก็รักษาสัญญาเช่นกัน เธอทำบุญให้ลุงประยุทธ์ทุกปี และเล่าเรื่องราวจริงให้คนรุ่นใหม่ฟัง เพื่อไม่ให้ใครถูกหลอกลวงอีก ตั้งแต่คืนนั้นมา ไม่มีใครได้ยินเสียงลากโซ่หน้าบ้านอีกเลย หมู่บ้านกลับมาสงบสุข และวิญญาณของลุงประยุทธ์ก็ได้ไปพบครอบครัวในโลกหน้าอย่างสงบสุข บางครั้งในคืนที่ดาวเต็มฟ้า แก้วว่าจะมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและยิ้ม เธอรู้ว่าลุงประยุทธ์อยู่ในที่ที่ดีแล้ว และเธอก็ภูมิใจที่ได้ช่วยให้วิญญาณที่เจ็บปวดได้ปลดปล่อย นี่คือเรื่องเล่าของเสียงลากโซ่หน้าบ้าน เรื่องของการให้อภัย การสำนึกผิด และการที่ความจริงสามารถปลดปล่อยทั้งคนเป็นและคนตายได้ เรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าความโลภและการหักหลังเพื่อนอาจให้ผลประโยชน์ชั่วคราว แต่ในที่สุดความจริงก็จะเปิดเผย และเราต้องรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเอง การให้อภัยและการขอโทษอย่างจริงใจ สามารถปลดปล่อยทั้งคนทำผิดและคนที่ถูกทำร้าย ให้หลุดพ้นจากวังวนแห่งความเจ็บปวดและความแค้น บางทีสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดไม่ใช่การแก้แค้น แต่เป็นการได้รับการยอมรับในความจริง และการที่คนอื่นรู้ว่าเราไม่ได้ผิด